อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็มี <coughs> จุดมาแนะนำอีกแล้วฮิตกันจังเลย ดู แต่ดีนะดีอยู่ เดี๋ยวผมตัดรูปแปะให้ดู ของแม่งดีขนาดไหน รูปหน้าปกอะ มันได้เต่าทองด้วยเต่าทอง เอส แอล อาร์ ฮิตมากบอกเลยว่าฮิตมาก ใครไม่เคยวิ่ง ถือว่าเชยมากเลยเอ้า วิ่งคนเดียวก็ได้นะเนี่ยแบบผมอะ <coughs> หรือไม่ก็หาปาร์ตี้เอาอะ วิ่งสักสองคนสามคนแล้วแต่สะดวก ถ้ามีเพื่อนในคงนะครับ จะจบแล้ว เดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะตกไหม เอส แอล อาร์ เต่าทอง อืม ไม่ตก อีกรอบอีกรอบเครื่องก็ไม่ตกไพลินก็ไม่ตก อัดคลิปชอบเป็นอย่างนี้นะเว้ย เป็นโรคอ่ะเหมือนแม่งเป็นโรคอ่ะ เห็นไหมคนเต็มเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด นี่ นักสืบจมูกไหว คนก็มามีบอกลายวิ่งอะไรกันเยอะแยะไปหมดแล้ว <coughs> อืม ชิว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 ๆไม่ยากนะ <coughs> วิ่งง่าย คนเดียวก็ประมาณสองนาที ประมาณนั้น ประมาณนั้น นะเราวิ่งไป โอ๊ย <coughs> รถไม่ต้องแรงก็วิ่งผ่านนะ มันให้เวลามาเยอะมากเลย ถ้าวิ่งกันเป็นตีก็ประหยัดเวลาไปหน่อยนึง นี่ผมสาธิตการวิ่งคนเดียวให้ดู วิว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  อืม จุดสุดท้าย หยุดที่ <coughs> ดิฟอีตึม เป็นไง อัดคลิปแม่งไม่ตกส้นตีนนะ แต่ดูของนะ ปุ๊บ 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 ไง ไปลองวิ่งดู บายบาย ฝากกดติดตามด้วยล่ะ